ทีมสแกนโกงวันนี้ครับเราจะเดินทางไปนำเรื่องเตือนภัยเนี่ยมาฝากกับคุณผู้ชมครับแต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเดินทางไปพร้อมกับ Toyota Hilux Revo D Prerunner นิยามการใช้ชีวิตใหม่ในแบบคุณกับ Hilux Revo D กระบะไลฟ์สไตล์ 4 ประตูไปกันเลยครับ PVM Panoramic View Monitor กล้องมองภาพรอบทิศทาง 360 องศา เพิ่มความปลอดภัยมั่นใจทุกการเดินทาง ปัจจุบันสถิติคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะกับกลุ่มเยาวชนที่บางกรณีนั้นอาจนำมาซึ่งความสูญเสียทั้งชีวิตและอนาคตทั้งจากการถูกล่อลวงหรืออาจตกเป็นผู้ก่อเหตุก็เป็นได้ ทำให้ทางมูลนิธิโรงพยาบาลตุลาการศาลยุติธรรมภาคเหนือเชียงใหม่ที่เป็นการรวมตัวของเจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนต้องการทำงานเชิงรุกเพื่อให้เยาวชนและวัยรุ่นรู้เท่าทันภัยออนไลน์นำไปสู่การจัดโครงการพิษภัยออนไลน์อบรมนักเรียนตามสถาบันการศึกษาในจังหวัดสร้างภูมิคุ้มกันทั้งกลโกงและคดีทางเพศที่มาจากความไว้เนื้อเชื่อใจในสื่อโซเชียล
ก็จะมีน้องๆที่เป็นตำรวจหญิงตำรวจชาย ไปทำกิจกรรมกับเด็ก ก็ไปแนะนำตัวไปเล่าเรื่องเคสให้ฟังว่าเด็กที่ถูก หลอกลวงให้มีการถ่ายภาพลามกอนาจารผ่านทางออนไลน์เนี่ยเขาประสบปัญหายังไง แล้วมีวิธีการแก้ไขปัญหายังไง เก็บปัญหาไว้คนเดียวนี่ไม่ควรจะเก็บไว้ ควรจะต้องไปแจ้งให้ผู้ปกครองหรือคนที่ไว้ใจเพื่อที่จะมาพบเจ้าหน้าที่ตำรวจในการที่จะไปดำเนินการจับกลุ่มผู้ต้องหา คือจริงๆเป็นโครงการที่ทางศูนย์พิทักษ์เด็ก ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติดำเนินการอยู่แล้ว ในส่วนของการประชาสัมพันธ์ในโรงเรียน แต่ว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะประชาสัมพันธ์ช่วงเวลานิดเล็กๆน้อยแล้วก็กลุ่มเป้าหมายอาจจะเป็นเด็กบางกลุ่มเท่านั้น ถ้ามีโครงการต่อเนื่อง เมื่อเด็กเติบโตขึ้นเขาก็ผ่านช่วงวัยต่างๆ เขาได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับเราเนี่ยเราก็สามารถที่จะตอบปัญหาเขาได้ แล้วก็กิจกรรมนี้ก็สามารถที่จะทำให้ลด อาชญากรรมทางเทคโนโลยีในเรื่องของภาพลามกอนาจารเด็กลงค่ะ
การเดินหน้าจัดโครงการอบรมให้กับเยาวชนในจังหวัดเชียงใหม่ตลอด 1 ปีที่ผ่านมาพบว่ามีข้อมูลเรื่องของการเกิดคดีอาชญากรรมทางไซเบอร์ลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับส่วนหนึ่งเกิดจากการที่เด็กนั้นเริ่มตระหนักรู้ถึงข้อกฎหมายต่างๆและเปิดใจกับครอบครัวมากขึ้นนี่คือทิศทางเชิงบวกที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมครั้งนี้ครับ ตัวแทนจากศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดเชียงใหม่ มองว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาปัญหาคดีต่างๆเริ่มทุเลาลงอย่างต่อเนื่องซึ่งเป้าหมายต่อจากนี้คือการสร้างองค์ความรู้ด้านกฎหมายให้กับกลุ่มวัยรุ่นรู้เท่าทันให้มากขึ้น
ก่อนที่เด็กจะเข้าสู่กระบวนการศาลเนี่ยมันจะมีปัญหาหลายอย่างที่เชียงใหม่เนี่ยมันมีข่าวหลายๆข่าวที่เด็กถูกหลอกถูกล่อลวงและฆ่าตัวตายหรืออะไรต่างๆแล้วก็มาคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราเป็นฝ่ายที่ ตั้งรับอย่างเดียว ก็จะมีคดีเข้ามาเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็มันน่าเสียดายที่เด็กหลายคนเนี่ยต้องพลาดผิดพลาดในชีวิตเพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้มันมีสิ่งต่างๆขึ้นมานะครับที่จะช่วยเหลือเด็กหรือว่าเป็นไกด์ไลน์ให้เขารู้ว่า ตรงเนี้ย เราจะโดนหลอกนะตรงเนี้ยไม่ถูกต้องละหรือเป็นการป้องปรามไปในตัวว่าลูกทำผิดแบบนี้ไม่ได้นะถ้าทำแบบเนี้ยโดนจับแน่นอนถามว่าผลตอบรับมันอาจจะออกมาเป็นตัวเลขไม่ชัดเจนแต่ว่าเรามั่นใจว่าเมื่อใดก็ตามที่เราเผยแพร่สิ่งเหล่านี้ลงไปเด็กๆเขาสามารถที่จะบอกกันต่อได้หรือเขาอาจจะบอกเพื่อนเขาได้ว่าโอ๊ยตรงนี้ไม่ใช่ละเนี่ยเขาหลอกแล้วเราเคยได้ยินเรื่องแบบนี้นะหรืออะไรก็ตามมันก็อาจจะช่วยถึงแม้ว่าช่วยได้แค่หนึ่งคนผมก็ถือว่าคุ้มค่ามากที่สุดแล้ว
ทางมูลนิธิโรงพยาบาลตุลาการศาลยุติธรรมภาคเหนือเชียงใหม่ ต้องการให้โครงการดังกล่าวนะครับเป็นโครงการนำร่องที่จะให้ทั่วประเทศนั้นได้นำไปปรับใช้ในการลดอัตราการเกิดคดีอาชญากรรมทางไซเบอร์กับเยาวชนให้มากขึ้นด้วยนะครับวันนี้ขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากแบรนด์วอลลิกซ์ไว้ณที่นี้และถ้าใครมีเรื่องราวร้องทุกข์ถูกโกงส่งมาได้ทางเพจข่าว Workpoint 23 และเราจะแฉทุกกลโกงในชินสแกนโกงครับ